เอ่อถัดมานะครับ อย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้เลยนะฮะว่า เราต้องระวังในการที่เราจะ capture ทุกๆทุกอย่างนะครับ การ capture ทุกอย่างไม่ได้ไม่ใช่เป็นผลดีเสมอไปนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะนะครับ ต้องระวังในการ capture ทุกอย่างเข้ามา เพราะนั้นเนี่ยมันจะทำให้หนึ่งคือไฟล์มันล้นแล้วมันเยอะเกินไป เราต้องโฟกัสให้ดีว่าเราจะ capture ที่ไหน แล้วเราต้องการจะเห็นอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสิ่งที่จะช่วยเราได้ครับทุกคนก็คือ capture filter capture filter เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทำฟิลเตอร์ตอนที่เรา capture ได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะเลือกเลือกนะฮะอยากจะเลือกให้ capture อะไรมาบ้างนะครับ ผมผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนิดนึงครับ ทุกคนจะเห็นกรอบตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราเรียกว่า display filter ตรงนี้เรียกว่า capture filter ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะ คือข้างบนตรงนี้คือ display filter เห็นไหมครับ มันคือ filter คือ display filter เนี่ยเอาไว้ใช้ฟิลเตอร์ในกรณีที่เราจับไฟล์มาแล้ว เราจับไฟล์มาแล้วแล้วเรามาฟิลเตอร์ว่าเราอยากจะเห็นอะไร เช่นอยากจะเห็น ดี เอ็น เอส เห็นไหมครับ อยากจะเห็น ยู ดี พี เห็นไหมฮะ เนี่ย อันนี้คือ display filter แต่ไฟล์เนี่ยเราจับมาแล้วเนี่ย คือเป็นไฟล์แบบทั้งหมดตรงเนี้ยเนี่ยเราจับมาแล้วเนี่ย แต่ capture filter ครับ ไม่ใช่นะฮะเอ่อ capture filter เนี่ย เนี่ยครับ ตรงนี้ เห็นไหม capture filter อ่ะเราสามารถใส่เข้าไปเพื่อตอนที่เรากด capture เนี่ย มันจะจับมาเฉพาะโปรโตคอลนั้นๆ อย่างเดียว ทุกคน อันนี้ทุกคน get ไหมคือ คือถ้าเราไม่ใส่ capture filter เนี่ย เรา double click เข้าไปเนี่ย ปึ้ง เนี่ย อะไรก็ตามที่มันวิ่งผ่าน interface เครื่องเราอะ Wi-Fi หรือ LAN อะมันมาหมดเลยนะ นะฮะมันมาหมดเลยนะครับ มันมาหมดเลย ทีนี้ การที่เราเซตนะครับปึ๊บปึ๊บโอเค ผมลืม อ่า ทีนี้การที่เราเซตตัวเอ่อ capture filter เนี่ย จะมีข้อดีคือเราอยากจะจับแค่โปรโตคอลนั้นๆก็ได้นะครับมันมีให้เลือกหรือจะจับแค่ ไอ พี เบอร์นั้นก็ได้เหมือนกันเป็นข้อดีนะ ซึ่งเวลาที่ผมจะจับปัญหา เช่น เราบอกว่า เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยนะ ชอบมีปัญหา ผมก็จะเอา ไอ พี เซิร์ฟเวอร์มาใช่ไหม แล้วผมก็จะใส่ capture filter เฉพาะ ไอ พี เบอร์นั้น อาจจะใส่ซอสนะครับ เป็นซอสเอ่อเป็น source network หรือเป็น source host ก็ได้นะ นะครับ เป็นซอสเอ่อเป็น host เออโทษทีครับ ถ้า host ไม่ต้องนี่อ่า host เป็นเบอร์อะไรอ่ะหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะจับหรือเอ่อมันก็จับ traffic เฉพาะ ไอ พี เบอร์นั้นเข้ามาให้เท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นแค่โปรโตคอลก็ได้นะ เช่นจะดูแค่พอร์ตพอร์ตนั้น อุ้ยโทษครับ อ่าจะดูแค่พอร์ตพอร์ตนั้นเท่านั้นเนี่ยนะ เช่นผมบอกว่าผมจะดูแค่พอร์ตห้าสามเห็นไหม แล้วผมก็ capture เลย เห็นไหมอย่างเงี้ยเราจะได้ไฟล์ capture ที่มัน lightweight มาก มันเบา เห็นปะทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะจับมาเฉพาะพอร์ตห้าสิบสามอย่างเดียวเห็นปะไอ้ที่มันเด้งเยอะๆมันไม่มาแล้ว มันมันมาเฉพาะ ห้าสิบสาม เห็นไหมนี่คือ capture filter อันนี้เป็นประโยชน์นะนะครับเอ่อสมมุติว่าผมเปลี่ยนเนาะผมไปใช้เอ่อสมมติผมเป็นบอกว่าเป็นซอสไม่เอาดีกว่าซอสเยอะเกินไป เอาเป็น เอาเป็น เอาเป็นจริงๆเอาเป็นโปรโตคอลจริงก็ใส่ได้นะ เนี่ย เช่นผมผมว่าผมเอา ที ซี พี เอา ยู ดี พี ยู ดี พี เนี่ยครับแล้วผมก็จับ เห็นปะมันก็จะมาเฉพาะโปรโตคอลที่เป็นอะไรที่เป็นวิ่งผ่าน ยู ดี พี มันก็จะเข้ามา มี เอ็ม ดี เอ็น เอส มี ดี เอ็น เอส แล้วก็มีอื่นๆที่วิ่งผ่าน ยู ดี พี เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมเนี่ย เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นโปรโตคอลที่วิ่งผ่าน ยู ดี พี เห็นปะมันจะทำให้ไซส์ไฟล์เราเล็กลง โดยที่ไม่ต้องมาจับอะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าเราต้องการจะดูแค่แค่ ไอ พี หรือแค่พอร์ตนะครับ เราก็เอามาแค่นั้น นั้นนะครับ อันนี้คือเราเรียกว่า capture filter อยู่ตรงนี้นะครับ capture filter คือเราจะจับอะไรมาบ้าง ถูกไหมเนี่ยอย่าสับสนกับตัว display filter นะ display filter คือเราจับมาแล้ว แล้วเราจะ filter เพื่อดูอะไรบ้างนะครับ เช่น เนี่ย ถ้าผมไม่ใส่นะ แล้วผมจับมาหมดเลยนะอ่า display filter เนี่ยครับ เอามาดูว่าเราจะดู ที ซี พี นะหรือเราจะดู ยู ดี พี นี่ นี่คือ display filter แต่ไฟล์มันจะเป็นไฟล์ใหญ่มาแล้วนะเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ที่ผมเล่าไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าไปในวิกิ Wireshark ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อไปดูว่ามันมีcommand อะไรให้เราฟิลเตอร์บ้างนะครับ เช่นเราจะฟิลเตอร์แค่ ไอ พี เบอร์นั้นกับคำว่า host filter แค่ ดี เอ็น เอส ก็ port ห้าสิบสาม filter range ก็ได้นะครับ เฉพาะ subnet นี้ก็ source net เฉพาะ destination นี้ก็ destnet เห็นไหมครับ แล้วก็ไปดูเพิ่มได้นะว่าเราอยากฟิลเตอร์อะไรนะครับ อ่า นี่คือ capture filter นะครับ ทีนี้เวลาที่เอ่อเรา capture นะทุกคน สิ่งที่ต้องเน้นย้ำแล้วก็ต้องระลึกไว้เสมอเลยนะครับ ก็คือว่า make sure นะฮะ make sure the problem occurs while you are capturing คือหมายความว่าคุณต้องมั่นใจนะครับว่าระหว่างที่คุณจับแพ็กเกจตัวนั้นน่ะมันคือคุณจับในขณะที่ปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปจับในในเอ่อในเคสที่ปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นน่ะ มันก็จะไม่เห็นอะไรนะมันก็จะเป็นปัญหา มันก็จะเป็น flow ปกติในการคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมั่นใจว่าปัญหาเกิดอยู่ตอนนั้นแล้วเอาไปจับนะครับ หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้ ว่าปัญหามันจะเกิดตอนไหนใช่ไหมครับ แต่ว่าเรารู้แค่ว่ามันมีปัญหา ทุกๆวันจะมีจะมีปัญหาแน่ๆเดี๋ยว user แจ้งเดี๋ยว user แจ้งละ ก็ทุกคนก็เอาเครื่องไปตั้งทิ้งไว้ก็ได้นะครับเอา Linux เอา Windows ก็ได้ครับ ไปตั้งทิ้งเอาไว้ แล้วก็จับแล้วก็ทำเป็นตัวเนี้ยนะครับเนี่ยแบ่งเป็นเอ่อ capture option แบ่งเป็นไฟล์ย่อยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่โฟลเดอร์ทิ้งไว้ แล้วให้มันจับไปเลยครับสองวันสามวันก็ว่ากันไป แล้วคุณก็ฟิลเตอร์ทุกคนก็ฟิลเตอร์ด้วยตัวนี้มา เห็นไหมทำให้ไซส์ไฟล์เราเล็กลงไปอีก อ่า เห็นไหมอันนี้เราได้เราได้เทคนิคนะนะครับ ในการไปจับเราก็ตั้งทิ้งไว้เลยครับ เพราะเราไม่รู้ปัญหามันเกิดตอนไหนใช่ไหมเราก็ตั้งทิ้งเอาไว้ แล้วก็พอ user แจ้ง อ่า user แจ้งมาแล้วเอาละเดี๋ยวช่วงนี้จดเวลาไว้ก่อนนะครับ จด ไอ พี จดเวลาไว้ก่อนนะครับ อย่างเงี้ย แล้วเราค่อยเอา y เอาไฟล์ Wireshark ตัวเนี้ย stop แล้วก็เอามา analyze เอามา analyze ทีหนึ่งนะครับ